ค่ะ คุณแม่ชื่อคุณแม่ไผ่ค่ะ เป็นคุณแม่ของน้องตะวันกับจันเจ้าค่ะ
พ่อเป้นะครับ คุณพ่อน้องแอลวินนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณแม่วินนี่ค่ะ แม่น้องอวินค่ะ
ค่ะชื่อจับนะคะก็เป็นคุณแม่ของน้องออมค่ะ
ประทับใจหลาย ๆ อย่างของของที่เนี่ยเนาะ เช่นพี่ค่ายเอยหรือหลักสูตรเอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โค้ชที่ที่พามาดูแลน้องค่ะ แล้วก็น้องเขา happy มากค่ะ
ความประทับใจของคอร์สนี้นะครับเอออันดับแรกเลยแอลวินสามารถไม่นอนกับพ่อกับแม่ได้ <laughs> นะครับ มาเข้าแคมป์ได้ สามวัน สองคืน แล้วก็ดูจากกิจกรรมที่ลูกเข้าก็เต็มที่ทุกกิจกรรมนะครับ ก็รู้สึกว่าเขาโตขึ้นนะครับแล้วอันนึงที่ชอบมากๆก็คือคอร์สพ่อแม่มันทำให้เราตระหนักรู้อะไรบางอย่างที่เราอาจจะเฮ้ยเราเออเราทำอะไรที่มันไม่ดีไปเยอะเหมือนกันเนาะคลาสนี้มันไม่ได้แค่เปลี่ยนลูกอ่ะมันมันเปลี่ยนพ่อแม่ด้วย เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อลูกเอาสิ่งดีๆ ที่เราเรียนรู้จากจากในในคอร์สนี้ไปดำเนินชีวิตต่อ
เอ่อประทับใจก็บรรยากาศในการเข้าแคมป์นะคะที่ดูเด็กๆมีความสนุกสนานนะคะแล้วก็มี energy สูงได้มีการรู้จักกับเพื่อนใหม่ๆมีการทำงานเป็นทีมมีการวางแผนก็ทำให้เด็กได้ใช้เวลาว่างในช่วงปิดเทอมได้ดีอะค่ะ
ต้องขอบคุณครูหงมาก ๆ นะคะ ขนาดจัดแคมป์มาเป็น สิบ ปีแล้ว ก็ยังทำอยู่เพื่อเด็กไทย แล้วก็เพื่อเป้าหมายที่จะพัฒนาเด็กเป็นเด็กที่ดีของสังคมอะค่ะ
ขอบคุณครูหงนะครับรู้สึกว่าครูหงเป็นเป็นครูที่มีจิตใจของคุณครูนะครับ แล้วก็อยากให้เด็กๆทุกคนเนี่ยได้ปลดล็อกในในเรื่องของเอ่อ passion ของตัวเองนะครับค้นหาตัวเองนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเป็นเป็นคลาสที่น่าสนใจ แล้วก็พอได้ลองส่งลูกมาเนี่ยก็ดีจริงๆ
ก็ต้องขอขอบคุณครูหงกับทีมงานนะคะที่จัดคอร์สนี้ขึ้นมาทำให้เด็กๆได้มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีได้มีการกิจกรรมที่ดีแล้วก็ได้มีความกล้าแสดงออกมากขึ้นนะคะมีเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ยังลังเลอยู่ว่าจะพาลูกมาเข้าแคมป์นี้ดีหรือไม่นะคะ ก็ต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวเองค่ะ เพราะว่าคุณแม่จริง ๆ แล้วกว่าจะมาอยู่ที่แคมป์นี้ก็ดูอยู่หลายปีเหมือนกัน แต่ว่าตัดสินใจแล้วค่ะว่าลูกเข้าสู่วัย teen เนี่ยเราต้องรีบพามาค่ะ ลูกเราดี แต่บางครั้งเนี่ยดีไปได้กว่านี้ค่ะ ก็ต้องให้ Brainergy ค่ะ ขัดเกลาขึ้นไปขอบคุณค่ะ
ก็สำหรับใครที่กำลังลังเลนะครับว่าจะมาดีหรือไม่มาดีนะครับสำหรับ Super Leader Camp นี้ผมว่าคุ้มมากๆครับ ได้อะไรใหม่ๆ ที่คุณไม่เคยคิดมาก่อนนะครับ แล้วก็ได้ประโยชน์มากๆกับชีวิตคู่แล้วก็ชีวิตครอบครัวครับ
อยากให้คุณพ่อคุณแม่สนับสนุนเลยค่ะให้ให้พาเด็กๆมาเข้าแคมป์นะคะก็คือไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กเด็กโตเนี่ยก็ไว้วางใจได้เลยแคมป์เขามีการดูแลเป็นอย่างดีแล้วก็เด็กเนี่ยรับรองได้เลยว่าไม่มีเหงาเพราะเขามีกิจกรรมจนถึงกลางคืนแล้วก็ออกจากหน้าจอมือถือแน่นอนค่ะใช้เขาใช้ทุกเวลามีมีประโยชน์ที่สุด